สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดดวง เปิดโชค ดูคำทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2569 ตามหลักโหราศาสตร์ไทย และปีนักษัตรกันค่ะ ใครที่เกิดปีแพะ บอกเลยว่า เดือนนี้ดวงกำลังขยับขึ้นอย่างสวยงาม เหมือนแพะขึ้นเขา ถึงจะช้าไปนิด แต่ขึ้นถึงยอดแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูดวงกันทีละด้านเลยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องสำคัญอันดับต้นๆของชีวิตเลยค่ะ นั่นก็คือการงาน สำหรับชาวปีมะแมในเดือนมีนาคมนี้ ต้องบอกเลยว่า การงานโดดเด่น มีแววประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ ใครที่กำลังลุ้นผลงาน ลุ้นโปรเจกต์ ลุ้นการประเมินผลงาน ข่าวดีค่ะ มีโอกาสผ่านเกณฑ์สูงมาก ดวงของคุณในเดือนนี้ มีดาวผู้ใหญ่เกื้อหนุน มีคนมองเห็นความสามารถ มีคนคอยผลักดันอยู่เบื้องหลัง บางท่านอาจมีโอกาสได้เดินทางไปดูงาน ไปอบรม หรือติดต่องานกับต่างประเทศ หรือองค์กรใหญ่ ๆ บางคนมีเกณฑ์ได้เสนอเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ ที่เป็นใบเบิกทางสู่อนาคตค่ะ แต่อย่าเพิ่งดีใจจนลืมระวังนะคะ เพราะดวงเดือนนี้ยังมีอุปสรรคลับๆ แอบแฝงอยู่เล็กน้อย อาจมีผู้ใหญ่บางท่านยังลังเล ยังขอพิจารณาเพิ่ม หรือบางคนอาจเจอศัตรูเงียบ แอบให้ข้อมูลด้านลบ แบบยิ้มให้ต่อหน้า แต่ซุบซิบลับหลัง ไม่ต้องกังวลนะคะ ขอแค่คุณตั้งสติทำงานให้ดีที่สุด ผลงานจะเป็นเกราะป้องกันชั้นดีให้คุณเองค่ะ เสริมดวงการงานในเดือนนี้ แนะนำให้เข้าวัดทำบุญ โดยเฉพาะการปล่อยปลาไหล เพื่อเสริมความไหลลื่น ให้ชีวิตการงานราบรื่น ไม่มีสะดุดค่ะ มาต่อกันที่เรื่องเงินทองกันบ้างนะคะ ข่าวดีมากค่ะสำหรับชาวปีมะแม เดือนนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์คล่องตัว มีเงินหมุน มีเงินใช้ ไม่ขาดมือ ไม่ถึงขั้นต้องนั่งนับเหรียญก่อนซื้อกาแฟค่ะ รายได้หลักยังมั่นคง บางคนอาจมีรายได้เสริม จากงานพิเศษ งานออนไลน์ หรือจากผลงานที่ผ่านมา ใครที่กำลังผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต ยังพอจัดการได้สบายๆ แต่อย่างไรก็ตามอย่าประมาทเรื่องการใช้จ่าย พอช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว จำไว้เลยนะคะ เก็บนิด ออมหน่อย ชีวิตจะสบายขึ้นอีกเยอะค่ะ
มาถึงเรื่องหัวใจที่หลายคนรอฟังที่สุดแล้วนะคะ คนโสดสำหรับคนโสดปีมะแมในเดือนนี้ มีเสน่ห์แบบไม่รู้ตัวค่ะ จะมีคนเข้ามาพูดคุย มักเป็นคนที่โตกว่า มีวุฒิภาวะ หรืออาจเป็นหัวหน้างาน คนในวงการเดียวกัน หรือชาวต่างชาติ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูจริงจัง ไม่ใช่หมาเล่นๆ แต่ อย่าเพิ่งรีบเปิดใจหมดนะคะ ให้ดูใจกันไปนานๆ ค่อยตัดสินใจ เพราะดวงบอกว่าถ้าเลือก B มีโอกาสได้คู่จริงในอนาคตค่ะ คนมีคู่สำหรับคนมีคู่ ความรักเดือนนี้เป็นแบบเรียบง่าย อบอุ่น ไม่หวือหวา เหมือนข้าวต้มร้อนๆ ไม่ตื่นเต้น แต่กินแล้วสบายใจค่ะ บางคู่มีเกณฑ์ พูดคุยเรื่องแต่งงาน สร้างครอบครัว หรือวางแผนอนาคตร่วมกัน แนะนำให้ใส่ใจกันมากขึ้น พูดคุยกันด้วยเหตุผล ความรักจะมั่นคงยาวนานค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ โดยรวมถือว่าแข็งแรงดี ไม่มีโรคร้ายแรงให้กังวล แต่ให้ระวังอาการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ เช่น ปวดหัว ปวดเมื่อย หวัด หรือพักผ่อนไม่พอ โดยเฉพาะคนทำงานหนัก นอนดึก เล่นมือถือก่อนนอนเยอะๆ ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะ จำไว้นิดนึงค่ะ สุขภาพดี เท่ากับทำงานได้ดี เท่ากับเงินเข้า เท่ากับชีวิตดี สรุปภาพรวมของชาวปีมะแมในเดือนนี้นะคะ การงานเด่นมีผู้ใหญ่สนับสนุน การเงินคล่องตัวไม่ขาดมือ ความรักมีโอกาสพัฒนา สุขภาพดี ระวังเล็กน้อย ระวังอุปสรรคลับและคำนินทา โดยรวมแล้วเป็นเดือนแห่งโอกาสและความก้าวหน้า ถ้าคุณตั้งใจและไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ เห็นว่ามีประโยชน์ หรือฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในทุกเดือนค่ะ ขอให้ชาวปีมะแมทุกท่าน ประสบความสำเร็จ สมหวัง ร่ำรวย แข็งแรง และมีความสุขตลอดเดือนมีนาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ